แม่กอดเท่าไหร่ก่อน
340 ปีครับ
หัวมันมาหาข่อยเขาบอกน้ำมันพ่อบาทตัวเขาเถอะ
โอ้ลงแล้วลงแล้ว บ่ถึง3เลย
เขาบ่ถึง3เขาเอาหาลงเว้ย
เอา
โอ้ยเขาเรียนมา2 5 2 5ลงมาแล้ว26ลงเขาว่า26 25
270 ผ่าน ย้อนต่อมาครับ พื้นหลัง บังที่สอง บังที่สองตามเวลา285 วินาที